ที่มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน นายธีทัศน์พิมพา วัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด โดยมีนายชาญยุทธมหาสมบัติ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่ เก้า อุดรธานี นายสถาพรลิ้มมณีวิจิตร หัวหน้าศูนย์กู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน พร้อมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพิธี เข้ารับการฝึกอบรมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบสาม คน ปัจจุบันค่ะสาเหตุของการเสียชีวิตของประชากรในประเทศไทย โดยส่วนใหญ่ค่ะเกิดจากโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจและหลอดเลือด บางรายอาจมีภาวะการหยุดหายใจกระทันหัน ถ้าปล่อยไว้นานเกิน สี่ นาทีค่ะอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ โดยเฉพาะความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในสังกัด จึงได้จัดโครงการฝึกอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สำหรับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีขึ้น เพื่อให้ผู้ที่เข้ารับการอบรม มีความรู้และทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้อง สามารถนำความรู้ที่ได้ช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้ เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน และได้รับเกียรติจากมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน นำเจ้าหน้าที่มาเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ในครั้งนี้ค่ะ
ไม่ได้ห้าสิบหกเซนติเมตร ไปหยิบไม้บรรทัดไปนะ นะครับจะเป็นห้าสิบหกเซนติเมตรตายแล้วกูก็ไม่ค่อยได้ฝึกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบหนึ่งปรบมือสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดปรบมือสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเก้าหกสิบหกหนึ่ง หกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดเก้า เก้าสองเก้าสามสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและ